สวัสดีผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec.Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมพลาสมานะครับ ทีวีพลาสมา LG รุ่นนะครับ 50PQ30R นะครับ อาการไฟไม่เข้าเปิดไม่ติดครับ ก่อนที่จะไฟไม่เข้าลูกค้าบอกดูอยู่ดีๆ แตก ดังปุ๊บด้านในครับ มันช็อตนั่นแหละครับ แต่ไม่รู้ว่าตัวไหนเสีย เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ต้องแกะฝาครับ ครับ หลังจากแกะฝามาก็จะเจอแบบนี้นะครับ บอร์ด supply นะครับ บอร์ด Y บอร์ด X แต่ผมจะมาอธิบายคร่าวๆนะครับ คงไม่เจาะลึกถึงเชิงรายละเอียดครับ เพราะว่าผมก็ไม่ถนัดสักเท่าไหร่กับพลาสมา แต่ก่อนมันซ่อมราคาได้ครับเดี๋ยวนี้ไม่ได้แล้วครับ เดี๋ยวจะมาดูกันครับ อาการในเห็นนี่คือเสียบปลั๊กไฟแล้ว ไฟมาเลี้ยง control ไม่มีนะครับ แล้วไฟ VS VS VA ตัวนี้ไม่ออกครับ ที่มันมีเขียนบอกนะครับ เขียนบอกก็คือตามนี้ครับ ไม่ออกนะครับเนี่ยที่ใต้ซ็อกเก็ตไม่ออกแล้วก็ไฟเลี้ยง CPU ไม่ออก ผมคิดว่าน่าจะเป็นที่จ่ายไฟชุดนี้ แต่เดี๋ยวผมจะถอดไฟหลักๆออกแล้วลองวัดดูนี่ครับจะถอดออกนะครับ นี่ผมเสียบไฟไม่อยู่ครับ ถ้าไฟออกแสดงว่า อาจจะมี2ชุดนี้มีปัญหา แล้วก็ส่วนไฟ 5 โวลต์ที่มาเลี้ยง CPU ถ้ายังไม่มาก็น่าจะเป็นบอร์ดจ่ายไฟมีปัญหา supply จะมี 5 โวลต์เขียนบอกนะครับ มองเดี๋ยวดูรายละเอียดก่อนครับ ตัวนี้ 5 โวลต์ก็ไม่มานะครับ เดี๋ยวดึงซ็อกเก็ตออก จับกาวนะครับ ตั้ง 10 โวลต์ก็ได้ครับ 5 โวลต์ไม่มาแต่ดูด้วยตาครับ C ที่บอร์ด control นะครับ มันก็เน่าแล้วครับ อาจจะต้องเปลี่ยนทิ้งครับ เป็นขาสีเขียวแล้วนะครับ C ตัวสีเงินเงินนี่ครับ เดี๋ยวต้องไล่เปลี่ยนครับ แต่ก่อนจะไล่เปลี่ยนต้องมาซ่อมแผงนี้ก่อนครับ 5 โวลต์ไฟเลี้ยงก็ไม่มาครับ วัดดูทุกจุดแล้วครับ ไม่มีมาครับ เดี๋ยวผมก็จะต้องไปวัด R คูณ 1ครับ ที่จับกาวโครงเหล็กกับวัด AC เอ้ย VS กับ VA ที่อยู่ในบอร์ดครับว่ามันช็อตลงกาวไหมนี่ครับ VA VS แต่ต้องวัดตรงแผงนี้นะครับ แตกกาวแล้วก็ตั้ง R คูณ 1ครับวัด ถ้ามีช็อตลงกาวก็ต้องไล่ซ่อมพวกนี้แต่ที่จริงถ้าช็อตฟิวจะขาดครับ ฟิวพวกนี้จะขาด แต่ไฟชุดนี้ต้องจ่ายอยู่ แต่ตอนนี้ชุดนี้ไม่ทำงานเลย เราก็เลยเช็คฝั่งนี้คร่าวๆไว้ก่อนแค่ R คูณ 1ดู เราต้องมาไล่ซ่อมฝั่งนี้ก่อนครับ ตัวนี้ที่ผมจะต้องทำมี2บอร์ดคือชุดนี้กับชุดนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าจะทำได้หรือเปล่า อย่างว่าครับพลาสมามันก็เก่าแล้วครับนี่ถอดบอร์ดจ่ายไฟออกแล้วครับ เดี๋ยวไปไล่เช็คดูให้มีไฟเพื่อไปเลี้ยงบอร์ด control ก่อนแล้วก็ไฟ VS VA ต้องออก แต่ตัวนี้ครับเสียแน่นอนครับวัดดูแล้วฟิวขาดครับฟิวของVS ครับ บวก VS เนี่ยขาดแล้ววัดสายเนี่ยมันมาเข้าฟิวตรงนี้ ตรงนี้ขาดใช่ไหมครับ จับ R คูณ 1ครับ จับกาว จับว่าตรงนี้ช็อตเต็มๆนะครับ เดี๋ยวต้องรื้อไล่ตรงนี้ทำด้วย ก็คือตัวนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะครับ C เน่าหมดนะครับ ปล่อยน้ำยาดูขาเขียวหมดแล้วครับ ขาอะไรครับ ต้องเปลี่ยนครับ ไม่เปลี่ยนมีปัญหาครับ นี่ครับ โละทิ้งครับ ตัวนี้ก็ต้องโละทิ้ง ปัญหาคือการลงทุนนี่ครับ เดี๋ยวผมจะมารายงานครับว่าจะผ่านไม่ผ่านครับสำหรับ LG ครับพลาสมา50 นิ้วครับ ตัวนี้เสียแน่นอนครับ